การจะได้เป็นตัวแทนของประเทศเนี่ยนะครับ ความรู้สึกเนี่ย มันก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆ แต่การได้เป็นตัวแทนของประเทศไม่พอ ยังได้นำทัพและเป็นกัปตัน ของลาลิก้า ในการแข่งขัน FC Pro Festival ผมเป็นกัปตันทีมลาลิก้า ของประเทศไทยครับ ผมเชื่อมั่นเหลือเกิน ว่าลาลิก้าลีกนี้ แข็งแกร่งที่สุด และผมจะไปแข่งขันที่ปูซานเกาหลีใต้ 16-17 พฤศจิกายนนี้ครับ ผมจะไปร่วมกับเหล่าอินฟูอีก3+1 ผมแอบบอกแบบนี้แล้วกัน พี่นิก NR จะอยู่กับลีกเอิง เจ็ดดำ อยู่กับบุนเดสลีกาเยอรมัน เบนอาปาเช่ พี่ชายสุดที่รัก ถ้าไม่มีเขาทริปนี้คงไม่สนุก เขาเป็นหัวหน้าทีมพรีเมียร์ลีกครับ ส่วนผมเกมเอง จะเป็นหัวหน้าทีม ลาลิก้าครับ และยังไปพร้อมกับนักแข่งอีก2คน คีน GLH และไมเคิล04 พร้อมกับผู้เล่นที่ชนะทางบ้าน ที่เป็นตัวแทนของลีกผม บอกเลยว่าพวกเรา แข็งแกร่งมากๆครับ พวกผมต้องไปแข่งกับประเทศอื่นๆ แต่ผมไม่สนอยู่แล้วครับ จะประเทศไหนไม่ว่าจีน เกาหลีใต้ เวียดนาม หรือว่าจะไทยเรากันเอง ผมต้องเป็นที่หนึ่ง <laughs> ลาลิก้าต้องเป็นที่หนึ่ง <laughs> เป็นไง บ้าไหม เพ้อไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไป FC Pro Festival ที่ปูซานเกาหลีใต้ครับ แล้วก็ไปกับพี่ๆทั้งหลายคนที่ผมพูดมานั่นแหละฮะ ก็จะไปสร้างสีสัน แล้วก็ไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้กันนะครับ ก็ฝากติดตามเชียร์ด้วยแล้วกัน แต่ว่าในฐานะตัวแทนของ ลาลิก้าเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องจัดทีมที่จะไปแข่งขัน ซึ่งแน่นอนว่าผมเลือกมาแล้วเป็นอย่างดีครับ11ผู้เล่นบวกกับอีก7ผู้เล่นที่จะเป็นทีมของผมในการแข่งขัน FC Pro Festival ที่ปูซานเกาหลีใต้ 16-17 พฤศจิกายนนี้จะมีใครกันบ้าง พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เริ่มกันเลยครับ เอากันที่ ตัวสำรองก่อนแล้วกันนะครับ คือเอาเข้าจริงนะครับผมพูดตามตรงเลยนะฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมเป็น ทีมลาลิก้าหรือว่าเป็นทีมมาดริดกับบาร์ซ่านะครับ หลักๆก็จะเป็นมาดริดมากกว่าซะด้วย <laughs> ก็มันแข็งจริงอะแก ทีมเขาแข็งจริงนะครับ ก็สำรองเนี่ยผมใส่ซามูเอล เอโต้เข้าไปนะครับ ก็เป็นอดีตนักเตะนะฮะบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็ผมใส่ทางด้านของโยฮัน ครอฟเข้าไปนะครับ ก็อดีตนักเตะบาร์ซ่าเหมือนกัน แล้วก็มีทางด้านของเดวิดแบ็คแฮมครับ อดีตนักเตะมาดริด เฟเดริโก บาลเบเด้ มิเคล เอสเซียง แล้วก็มีทางด้านของผู้รักษาประตูเป็นแตร์สเตเกนนะครับ ส่วนเฟอร์บิโด คานาวาโรก็เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวสำรอง อันนี้เรา recap สั้นๆ 7 คนที่เป็นตัวสำรอง แต่ถ้าเป็นตัวจริงเนี่ย ผมจะบอกว่าทำไมผมถึงเลือกเขานะครับ เมื่อเราดูในลาลิก้าณปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบบาร์เซโลนานะผมชอบนะเพียงแต่ว่า stat ต่างๆเนี่ยผมตัดสินใจเลือกแบบนี้ เพราะว่ามองแล้วว่าเหมาะสมที่สุดและเล่นและเข้ามือนะครับไม่เกี่ยวกับว่าบาร์ซ่าไม่ดีแอตเลติโกมาดริดไม่ดีไม่เกี่ยวเลยครับแค่ผมรู้สึกว่าผมเข้ามือกับทีมนี้มากกว่านะครับผู้รักษาประตูครับผมเลือกตีโบกูตัวสมันชัดเจนอยู่แล้วครับว่าตลอดระยะเวลาที่กูตัวสอยู่ที่เรอัลมาดริด เขาเหนียวแน่นหนึบขนาดไหนนะครับแล้วก็ ถ้าใน FC ออนไลน์แล้วด้วยเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเป็นนักเตะที่ OP ครับคือแบบ มันตัว meta ผู้รักษาประตูอย่างตีโบกูตัวตัว meta อยู่แล้วอ่ะก็ยังไงก็ต้องเลือกอยู่แล้วครับสำหรับตีโบกูตัว ส่วนขวา ตัดสินใจยากมากเลยตอนแรกอ่ะคิดว่ามันจะเอาใครดีวะแต่สุดท้ายอ่ะ ผมชอบชาวคันเซโลครับคือ คันเซโลเป็นนักเตะที่มีความเร็วนะฮะไปกับบอลได้ดีแล้วก็การที่เขามี speed เนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถลงมา cover พื้นที่เกมรับได้ดีเพราะผมเนี่ยเป็นพวกที่เล่นแล้วแบบชอบบุกเยอะฮะบุกตะลุยไม่ค่อยสนเกมรับก็ต้องใช้แบ็คเร็วๆเพื่อจะได้มาซ้อนให้ทันอะไรเงี้ยคือเราแบบเราไปยิงเยอะซะแล้วอะอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบมันต้องบุกนะฮะเพราะต้องการแบ็คจอมบุกจอคันเซโลก็ตอบโจทย์ส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยฟลอเมนดี้เนี่ยมันมาด้วยเรื่องของ stat ของเมนดี้เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาเร็วมากแล้วก็เรื่องของความแข็งแกร่งก็มีนะครับรูปร่างก็ไม่ได้ธรรมดาเลยก็ถือว่าฟาโลแมนดี้เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากจะหยิบมาลองใช้ดูนะครับก็เป็นแบ็กซ้ายที่เป็นปี 23 Live นะครับก็บวก 10 ไป 2 ตัวซ้ายขวาเป็นบวก 10 หมดเลยรวมถึงตีโบกุสตัวด้วย ทีเนี้ยเกมรับเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมไม่ค่อยสนหน้าอินหน้าพรมอยู่แล้วผมไม่ค่อยสนใจหน้าอินหน้าพรมจริงๆคือผมเล่นเน้นเกมรุกอะเกมรับผมก็เลยเอาเป็นด้านของ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ในเวอร์ชัน Spotlight นะครับในคลาส Spotlight ก็เป็นอันโตนิโอ รูดิเกอร์บวก7รูดิเกอร์มีความแข็งแกร่งรูดิเกอร์มีความเร็วรูดิเกอร์สูงใหญ่เพราะฉะนั้นคำตอบของผมก็ต้องเป็นรูดิเกอร์อยู่แล้วนะครับในแง่ของความแข็งแกร่งด้วยและความเร็วด้วยส่วนเอดามิลิเตาเช่นเดียวกันครับความเร็วสุดยอดมากๆความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ agility ถือว่าดีเลยกับตำแหน่งกองหลังนะฮะยังไงก็ต้องเลือกเอดามิลิเตาถามว่ามีคนอื่นที่น่าสนใจไหมก็มีแต่คือชอบไง อย่างที่บอกเลือกตามความชอบเลือกตามความเข้ามือไม่ได้เลือกว่าใครเก่งกว่าใครซ้ายผมเลือกเป็นฮูโกซานเชสนะครับนี่ก็เป็นอดีตนักเตะมาดริดตั้งแต่ยุค 90 เลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิด985 สักอย่างเนี่ย85 ถึง 9 90 กว่าอะไรประมาณนี้นะผมจำไม่ผิดนะครับก็เป็นหนึ่งในตำนานเม็กซิโกที่โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งของประเทศเขาเลยนะครับก็เป็นหนึ่งคนที่ผมชอบแล้วก็อยากจะเอามาลองใช้ดูนะครับ คือต้องบอกว่าเป็นตัวที่กิน FP มากนะครับไอคอน TM ด้วยแต่ว่าก็อย่างที่เราทราบกันนะครับก็ในเกมการแข่งขันครั้งนี้มันต้องมีไอคอน TM ด้วยหรือมันคือเขาเปิดให้เลือกหลายคลาสนะแต่ว่าในมุมหนึ่งคือถ้าเราจะลองเนี่ยผมก็อยากลองเพราะว่าในโอกาสในการเล่นจริงๆของผมเนี่ยถ้าไม่ได้ custom ทีมมาแบบนี้ผมก็ไม่มีโอกาสได้ลองเพราะว่าผมคงไม่สามารถไปซื้อนักเตะอย่างฮูโกซานเชสได้ไม่มีตังค์นะครับก็อยากเล่นตัวไหนก็ลองเลือกมาเลยนะครับ ส่วนแดนกลางครับผมเลือกคู่กลาง2คนที่ค่อนข้างประหลาดนะครับผมเลือกเป็นซินดีซีดานกับจูดเบลลิงแฮมเป็น2คนที่ผมใช้คำว่าเป็นที่สุดของกองกลางในแต่ละยุคสมัยของตัวเองยุคนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับจูดเบลลิงแฮมคือสุดยอดกองกลางของเรอัลมาดริดเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเช่นเดียวกันกับยุคก่อนหน้าครับคือซินดีซีดานก็เป็นทุกอย่างให้เรอัลมาดริดเช่นเดียวกันเขาสองคนมีความคล้ายกันมากนะครับคือเป็นมิดฟิลด์ที่มีทักษะสูงมาก skill play ส่วนตัวทำได้อย่างยอดเยี่ยมยิงประตูได้ดีเคลื่อนไหวตัวเองดีออกบอลได้ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่มี vision ในการเล่นกว้างมากๆแล้วก็เรื่องของรูปร่างเนี่ยก็คล้ายคลึงกันนะครับซีดานก็สูงใหญ่จูดก็สูงใหญ่เหมือนกันก็ถือว่าเป็นคู่กลางในฝันที่ผมอยากจะเอามาเล่นแต่อย่างที่บอกจุดอ่อนทีมผมก็อาจจะมีเรื่องของเกมรับแต่ผมไม่สนอยู่แล้วครับคือถ้าถึงเวลาผมรู้สึกว่าเกมรับต้องเติมผมก็อาจจะแค่เปลี่ยนเอาไมเคิลเอสเซียงลงไปเล่นนะครับหรือว่าอาจจะยังไงก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าปีกขวาครับ ชอบล้วนๆครับคนถามว่ามีเก่งกว่านี้ไหมมีแต่ผมชอบครับ ริคาร์โดกาก้าครับผมชอบมากครับ เพราะฉะนั้นเหตุผลมีน้อยมากครับเป็นความชอบล้วนๆเพราะผมเกิดมาในยุคที่เพลงผีกาก้าผีกาก้าผีกาก้าเขาว่าน่ารักคือเป็นเพลงที่ดังมากยุคนั้นสมัยนั้นคือกาก้าคือสุดในสุดอะในช่วงที่ผมดูบอลแรกๆอะเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะให้เขาพาผมไปคว้าแชมป์ได้ในต่างแดนนี่ส่วนเทอรี่องรีครับก็ ผมว่าถ้าเราจะเลือกคู่กองหน้าจากลาลิก้า คุณไม่มีโจทย์อื่น คุณมีอยู่ไม่กี่คนฮะ แล้ว1ใน2คนผมก็เลือกเป็นเทอรี่องรีคุณภาพในการปั่นในการยิงมันสุดยอดจริงๆเทอรี่องรีนะครับส่วนหน้าเป้าที่สุดของตำนานนี่คือตำนานของตำนานยอดตำนานอย่างแท้จริง โรนัลโด ลุยเนเซริโอพูดถูกเปล่าไม่รู้นะครับโรนัลโดนะฮะ R9 ไม่รู้จะเลือกใครละ คนที่คู่ควรจะเป็นหัวหอกที่ผมฝากผีฝากไข้ต้องเป็นสุดยอดของโลกณวันนี้ผมยังยืนยันคำเดิมว่าโรนัลโดคือที่สุดของ นักเตะที่ผม ชอบและเป็นที่สุดของกองหน้าที่ดีที่สุด ของโลกใบนี้เนี่ยผมเคยดูฟุตบอลมานะครับนี่แหละครับคือทีมของผมนะครับทีมลาลิก้าที่ผมเป็นหัวหน้าและต้องไปท้าทายกับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์จากจีนจากเกาหลีใต้จาก เวียดนามนะครับผมต้องชนะให้ได้และผมจะ ชนะให้ได้ ทุกคนช่วยเชียร์ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อย่าลืมมาเชียร์ผมกันด้วยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับลาลิก้ามันที่สุดอยู่แล้วแล้วผมเนี่ยพอได้ลาลิก้าก็ยิ้มกริ่มเลยมันเข้าที่เข้าทางซะเหลือเกินตัวก็โกงคนอื่นเขาตำนานเต็มไปหมดเลย ธรรมดาธรรมดา อย่างที่บอกนะครับ ก็ผมกำลังจะไปแข่งครับในศึก EA Sport FC Pro Festival ที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ จะมีการแข่งขันในวันที่ 16-17 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็สามารถติดตามรับชมได้ที่ EA Sport FC Online Thailand นะครับ จะมีการถ่ายทอดสดด้วยก็จะมีพี่แบงค์กิ๊กไนท์นะครับ มีทางด้านของน้องไบรท์โตไปพากย์ด้วยนะครับที่นู่นแล้วก็อย่างที่บอกมีเจ๊ดำมีเกมเอง มีพี่นิก มีพี่เบนซ์อาปาเช่ เห็นว่าพี่กุ๊กก็จะตามไปด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าจัดเต็มกันแน่นอนสำหรับอินฟลูเอนเซอร์สายฟุตบอลของประเทศไทย จะนำพาความยิ่งใหญ่กลับมาสู่ประเทศไทยให้ได้ เราจะกลับมาในฐานะผู้ชนะใน EA Sport FC Pro Festival นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เชียร์พวกเรากันด้วยเฉพาะคลิปนี้เองเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ เห็นด้วยกับทีมผมไหม ผมยังมีเวลาเปลี่ยนทันนะ ถ้าทุกคนแบบอยากให้ผมเปลี่ยนตัวนู้นตัวนี้อ่ะ เพราะว่าทุกคนอาจจะมีความรู้มากกว่าผม ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกัน ผมจะได้ไปลองเปลี่ยนแล้วก็ดีไซน์มาดูนะครับ ว่าควรจะต้องเอาใครลงมาเล่นหรืออย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่ดูจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เกมเองไปก่อนแล้ว ผมจะเอาแชมป์กลับมาฝากทุกคนครับ <laughs>